สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้พามาที่กล้วยน้ำว้าค่อมด่างอีกแล้วนะคะ ใครที่อยากจะได้พันธุ์กล้วยน้ำว้าค่อมด่างนะคะ เอาไปปลูกเป็นกล้วยพันธุ์ที่ไม่สูงมากนะคะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นกล้วยสายพันธุ์เตี้ยนะคะ ไม่สูงนะคะ น้ำว้าค่อม สามารถปลูกทานผลได้นะคะ ทานปีได้ใบใช้ประโยชน์ห่อขนมห่ออะไรอาหารได้นะคะ ใบมีลวดลายที่สวยงามแปลกตามากๆนะคะ ทุกคนด้วยความด่างของเขานะคะ แต่ละหน่อก็จะด่างแตกต่างกันออกไปนะคะ มีหลายหน่อนะคะ ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ทุกคน มีหลายหน่อ มีหลายขนาด แล้วก็มีหลายราคานะคะ กล้วยน้ำว้าค่อมด่างค่ะ